สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามอาชาบับอาลีนะครับของที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับชมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับ FIFA A Match ครับเป็นเกมคู่ระหว่างทีมชาติซีเรียนะครับ พบกับทีมชาติไทยในส่วนการบรรยายวันนี้ครับมีคุณนิติพันธ์สมบุตรและผมโยธินอารีกเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับและที่สำคัญ ก็จะมีการอัดฉีดให้ด้วย คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับรวมแล้วในก็ล้านสอง ธีราทรมาที่สุพนัทเหมือนตา ไหลก็มาสุภชัยใจเด็ดเอาครับชนาธิปไม่มีใครประกบยอดลูกนี้มาอื้อมงมาแต่ว่าบอลมันไปเข้ามือของผู้รักษาประตูนะครับ
โอ้จังหวะบุกชุดแรกของทีมไทยลูกโมงของนิโคลัสมิเคลสันครับ
อยู่ที่ทอมเบีย ให้วีรเทพนี่เป็นนักเตะที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในไทยลีกตอนนี้นะครับสำหรับวีรเทพป้อมพันธ์ เอาครับชนาธิปไหลเข้าช่องนี้มาได้สวยสุภโชคหยอดเข้ามาลูกนี้โดนโมงสกัดทิ้งออกไปก่อนครับโดยมิดานี่เกือบถึงสุภชัยใจเด็ดเหมือนกันนะครับโอ้โห ประสานงานกันน่ากลัวจริงครับทีมไทย
โอ้การบุกชุดที่สองของทีมไทยนี่
หวดขึ้นไปนิดหนึ่งทางคัสคาโวไทยเก็บได้บุกต่อ เอาครับมาเป็นชุดๆอยู่ที่ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นธีราทรธีราทรให้ชนาธิปชนาธิปแต่งมาแล้วไหลออกมาให้สุพนัทสุพนัทแต่งรับยิงลูกนี้โอ้โหหลอกเล่นทางเสาแรกครับมาแต่ว่าบอลมันเฉียดเสาไปนิดเดียว ก็ถือว่าโอกาสเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับทางซีเรีย เอาครับคาบินโอมาคาบินจี้เข้ามา มองตรงกลาง หยอดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ตรงกลางหน้าประตูยิงโอ้โหอาโซมาบอลมันหลุด แม่มันผ่านหน้าประตูออกไปครับ ตัดกลับมาเป็นบอลของไทยนะครับกฤษดา ให้ปฏิวัติ เปิดไม่ดีอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับโดนยิงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ทางโอมาอัลโซมา ทำประตูให้กับทางซีเรียขึ้นนำนะครับนาทีที่ยี่สิบหกโอ้โหจังหวะนี้ ผิดพลาดครับปฏิวัติ
โอ้พลาดเต็มๆเลยครับจ่ายส่งให้กับผู้เล่นซีเรียครับแล้วเป็นนี่ครับโอมาโซมาครับได้เลือกมุมเลยครับโอ้โหยิงลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ
จะลองเสี่ยงยิงเลยหรือเปล่าธีราทร กับพีระดล ธีราทรเท้าซ้ายปัดลูกนี้ บุกชุดนี้ต้องให้ได้จบนะครับมา ธีราทร กลับมาที่ชนาธิปไปที่ธีราทรมองตรงกลางแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสุพนัทเหมือนตาโอ้โหทำจนได้ครับในช่วงทดทดเวลาวินาทีสุดท้ายเลยครับ
มาได้ช่วงเวลาพอบอกพอเจาะได้ชมกันอีกครั้งครับนี่ครับเปิดเข้าศีรษะเลยครับ
คราวนี้ไม่เล่นสั้นแล้วครับเปิดยาวขึ้นหน้าไป บอลตกมาชนาธิปเอาครับชนาธิปยังไงชนาธิปลากเข้าไปชนาธิปล็อกไปล็อกมาชนาธิปโอ้โหใจคอจะแหวกยังได้อยู่ทีครับมาที่ธีรทรธีรทรออกไปที่มิเคลสัน มิเคลสันไหลสั้นๆมาลูกนี้สุภโชคโอ้โหยัดเข้าไปติดเซฟ
ชมกันอีกครั้งครับโอ้โหไหลสวยครับให้กับสุภโชคครับ แล้วก็ยัดเลยครับจังหวะนี้ แต่ทุบออกมาได้ครับ
ซีเรียตั้งเกมบุกกันขึ้นมาใหม่เอาครับเล่นกันสั้นๆจังหวะนี้ของถ้าเอามาวัดทิมเข้ามาแล้วปฏิวัติโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับโอ้โห ปฏิวัติเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยจะเข้าไปสกัดแล้วนะครับแล้วก็ยั้งแต่ว่าก็ยังเป็นจุดโทษนะครับ
จังหวะที่ทะลุเข้ามาของอันโซมาแล้วก็ทิ้งตัวล้มลูกนี้โอ้โหดีด
เอาครับสัญญาณนกหวีดมาคาบิน ยิงลูกนี้โอ้โหพุ่งไปคนละทางครับปฏิวัติสองประตูต่อหนึ่งนะครับซีเรีย ออกนำไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอมาคาบินครับก็เป็นคนที่ยิงประตูสูงสุด ในทีมของ ซีเรียครับเป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้ครับ
ชนาธิปจะให้ลูกนี้เสียบอลไปกับทางซีเรีย เอาครับคาบินคาบินโดนชนาธิปแย่งไปจากเท้าเท้าแล้วชนาธิปเข้าสายเข้าสายแล้วยิงฉลับโอ้โหไม่ผ่านมือครับผู้เล่นสำรองที่มีความสดนะครับลงมาไล่ สุพนัทโมงมาโดนโมงโต้เข้าไปโอ้ยแล้วลูกนี้บอลหลุดเข้ามาเอาละครับรามาดานรามาดานยิงลูกนี้มาตรงตัวของทางปฏิวัติ ออกมาทางซ้ายปฐมพล ปฐมพลตัดเข้ามาตรงกลางปฐมพลลากมาปฐมพลตั้งท่าเหมือนจะยิงครับบอลกลับมาใหม่ ยังไงครับยังไม่รู้จะเลือกใครให้ไปที่ชนาธิป ชนาธิปเปิดยัดเข้ามาตรงกลางสุพนัทจะให้กับสุภโชคยังได้อยู่ครับอยู่ที่มิเคลสันมิเคลสันเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้จับแล้วจิ้มโอ้โหปฐมพล โอ้โหจอจอครับแต่ว่าลูกนี้จิ้มแล้วโดนไม่เต็ม
โอ้ยิงลูกนี้ เหลือเชื่อที่ทีมไทยไม่ได้ประตูตีเสมอครับ ระยะไม่กี่หลาครับแต่จิ้มโอ้โหเบามากครับ
เลือกย้อนออกมาทางด้านขวาเอาครับบอลยังได้อยู่จังหวะนี้ของไซมอนอามิน เปิดติด ยังได้อยู่อามิน กลับคืนหลังมา มาดาเนีย วางมาบอลตกเขี่ยงกันเล่นหรือเปล่าระวังนะครับมาลูกนี้จะไปข้างหน้าแต่ว่ามายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ลิฮาเนียให้บอลมาแล้วจังหวะนี้แต่งยิงโอ้โหสามหนึ่งเลยครับ โอ้โห เขาบุกขึ้นมานี่แบบมาเป็นแผงนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยได้จบนะครับ
จังหวะที่ทีมไทยไปเสียดายบอลแล้วมีกษัตริย์แล้วเขาไปแย่งคืนกลับมาไหลมาล็อกหลบทีหนึ่งก็เอาชัวร์เรียกความแน่นอนของซีเรียครับยิงลูก
เอาครับธีรทรเปิดติดโอ้โหโดนดักเอาไว้ได้แล้วมาเร็วเลยครับจังหวะนี้ของรามาดาน รามาดานเล่นสั้นๆกับอาคาบิน ลิฮาเนียวางออกไปทางด้านขวาแม่นด้วย จังหวะนี้หยอดฉลับมาแล้วก็เก็บตกได้แล้วสับโอ้โหยิงไปลูกนี้ โดนปัดได้นะครับลูกยิงของรามาดานปฏิวัตินี่ปัดแล้วตัวซ้ำเนี่ยมาไม่ทัน จะมีตัวมาโฉบตรงเสาแรกเนี่ย เปิดติด หยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งลูกนี้แต่งยิงโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบปฐมพล ธิติพันธ์ มิเคลสัน ลากมามิเคลสันมองไกลๆแล้วเปิดเข้าไปติดแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยมาสุภโชคก็ไปตรงตัวอีกครับ สุพนัท ทุ่มมาปฐมพล ขวางเข้ามาตรงกลางพีรพัฒน์ให้ปฐมพล ไปที่สุพนัท กลับไปที่ปฐมพล หยอดมาลูกนี้โดนชกออกมาได้ครับโดยทางมานาเนีย และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับซีเรียไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ